อันนี้เป็นรถบุคคลมือเดียวนะครับผมเป็นรถมือเดียวเลยอันนี้ไมล์น้อยมากๆนะครับผมยังไม่ถึงแสนเลยนะสำหรับรถเจ็ดปีไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับผม อันนี้ มีประกัน มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรเช็คระยะตลอดนะครับผมเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างมีหมดนะครับผม มี book service มีคู่มือการใช้รถด้วยนะครับผมคันนี้ลูกค้าเอามาขายให้เราเมื่อวานนี้เองนะครับผมนี่ มีจอกลางมาให้ด้วยนะครับผม ดูหนังไหม ไปดูหนังกันดีกว่า ไม่ทำแล้วการงานการเนี่ยไป อ่า แผ่นมาแล้วหนังมาแล้ว จอหลัง ติดไหมครับ นี่จอหลังติดนะ นี่ ก็เห็นตามนี่ไหมก็โยกขึ้นมานะครับผมแล้วก็ดันมาด้านนี้นะ ด้านขวาแล้วก็ดันขึ้นไป นี่เห็นไหมตัวขับสี่ก็จะขึ้นมาละ เดี๋ยวผมจะพาไปลองขับด้วยนะครับผมคันนี้นี่ เห็นไหมมีขับสี่ด้วยแต่ เป็นเกียร์กระปุกนะครับผม ต้องโยกเองนะ
เดี๋ยวขอใช้
ฮะ
ฟังเสียงเครื่องก่อนนะ
โอเคนะครับผมเสียงเครื่องโอเคไปนะ อืม รถก็วิ่งอยู่นะแต่มันก็ด้วยตัวรถมันอ่ะมันอาจจะแบบถ้าเหยียบไปถึงร้อยมันก็จะ ใช้เวลาสักพักอ่ะไม่ได้ว่าแบบจะเหยียบแล้วก็ไปเลยไปเลยนะ สวัสดีครับพบผมก๊อฟประดับยนต์นะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูสภาพ ก่อนบำรุงนะครับผมของ Toyota Fortuner คันนี้นะครับผมอันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับผมเป็นตัวขับสี่นะครับผมเครื่องยนต์ สามพัน นะครับผมราคาของเราเริ่มต้นที่ เจ็ดแสน นะครับผมผมยังไม่ทราบราคาที่แน่ชัดนะครับผมแต่ก็น่าจะเปิดประมาณนี้นะครับผม เจ็ดแสน นะครับอันนี้เป็นรถบุคคลมือเดียวนะครับผมเป็นรถมือเดียวเลยสภาพยังสวยอยู่เลยมาเดี๋ยวเรามาดูบาดพงบาดแผลกันนะครับผมว่าเราต้องทำการแบบเอ่อทำสีตรงไหนบ้างอะไรเช็คอะไรตรงไหนบ้างนะครับผมอันนี้ไมล์น้อยมากๆนะครับผมยังไม่ถึงแสนเลยนะสำหรับรถเจ็ดปีไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับผม อันนี้ มีประกัน มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรเช็คระยะตลอดนะครับผมเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างมีหมดนะครับผม มี book service มีคู่มือการใช้รถด้วยนะครับผมคันนี้ลูกค้าเอามาขายให้เราเมื่อวานนี้เองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูบาดแผลของเขานะครับผมว่า แผลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม ก็ผมจะเอาแบบแผลใหญ่ๆนะที่ผมเจอนะส่วนแผลเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือเรายังไม่ได้ขัดสีไม่ได้อะไรกันเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มขัดสีอ่าเดี๋ยวเราจะขัดสีกันก่อนนะครับผมพวกแบบแผลเล็กๆที่ผมเจอก็จะมีพวกคราบยางมะตงยางมะตอยคราบน้ำมงน้ำมันนี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองขัดกันก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูแผลใหญ่ๆกันดีกว่ามา ก็จุดแรกที่ผมเจอนะก็จะเป็นนี่นะครับผมขอบประตูนะ นี่ขอบประตูสีแตกนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านประตูนะครับผมนี่อันนี้สีร่อนไปแล้วนะครับนี่ ก็บานหลัง หน้าขวามีหลังขวานะครับผมนี่ พวกนี้นะครับผมที่ขัดไม่ออกนะผมลองเอาแบบ อ่ากาหน้าเอาอะไรมาขัดแล้วเมื่อกี้นี่มีเป็นกาบประตูด้วยนะครับผมนี่ โอเคนี่นะครับผมกาบประตู แล้วก็กาบบังโคลนนะครับผมนี่ นี่นะครับผมนี่กาบประตูกาบบังโคลนนะครับผมพวกนี้เลยนะ แผลใหญ่ๆนะครับผม ก็ สำหรับข้างขวาที่ผมดูคร่าวๆก็เจอประมาณนี้นะครับผมมีอยู่สองสามชิ้นนะครับผมแล้วก็มาที่ด้านหลังนะครับผม ประตูผ่านนะครับประตูผ่านประตูไม่มีแผลพวกนี้ผมว่าน่าจะขัดออกอยู่นะมันเป็นแบบพวกคราบเลอะๆเฉยๆเนี่ยเนี่ย โอเค แล้วก็มากันที่กันชนนะครับผมกันชนท้ายกันชนท้ายก็จะมีแผลประมาณนี้นะครับผมหนึ่งจุด นี่นะครับผมหนึ่งจุด นี่ด้วย เห็นไหม กระแทกมานิดนึงอ่ะถ้าไม่โดนถ้าไม่โดนน่าน่าจะโดนของอ่ะแบบยกของยกของพวกนี้ โอเคแล้วก็มาที่ฝั่งด้านซ้ายนะครับผมฝั่งด้านซ้ายก็จะมีเป็นกาบนะกาบกันชน กาบบังโคลนซ้ายนะครับผมนี่โดนเหมือนกันนะครับผมรอยขูดนะครับผม นี่เห็นไหม ขัดไม่ออกนะพวกนี้ขัดไม่ออกผม ลองเอาผ้ามาขัดดูนะเมื่อกี้นี่ด้วยนะครับผม กาบประตูนะ ป่ะเดี๋ยวเรามาดูประตูกันต่อ นี่นะครับผม ด้านล่างของประตูนี่หนึ่งแผลนะครับผม บันได บันไดนะครับผม ถ้าลูกค้าติดหรืออะไรเนี่ยอยากให้เปลี่ยนเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับผมบันได โอเคส่วน ที่ผมดูมาคร่าวๆก็จะมีแผลประมาณนี้ครับผมมีไม่กี่ชิ้นนะ เนี่ยอย่างกระจกอ่าโอเคกระจกนี่เจอกระจกอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม กระจกมองข้างซ้ายนะ นี่พวกคราบสะเก็ดหินรอยสะเก็ดหินนะครับผม โอเคส่วนที่ต้องทำสีอะผมดูประมาณนี้นะครับผมมีประตูนะประตูหน้าขวากับประตูกับบังโคลนนะกันชนหลัง กาบบังโคลนหลังซ้ายกาบประตูหลังซ้ายกระจกมองข้างซ้ายนะครับผมแล้วก็บันไดนะ โอเคเดี๋ยวเราทำให้ใหม่หมดเลยนะครับผม ก็ <coughs> นี่ อาจจะมีค่ามีอะไรนี่นิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขัดให้นะขัดออกพวกนี้คราบนี้ขัดออกเดี๋ยวออกมาแบบ ใส่วิ่งใส่วิ่งเลย พวกนี้นะ นี่สองข้างเลยใช่ไฟยังใสอยู่เลย เห็นไหม มีคราบเลอะนิดหน่อยเองกันชนไหนจริงๆอ่ะคราบตรงนี้ผมขัดออกหมดแล้ว เห็นไหมขนาดเล็บขูดยังออกเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า จะใช่ที่ฉีด โคมไฟหรือเปล่านะ อันนี้มีมาให้พร้อมนะ ชุดโคมไฟนะไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะครับผม
ชุดแต่งเลย
ชุดแต่ง ชุดแต่งที่ให้มานี้จะเป็นราวแรกหนึ่งนะครับผมส่วนใครที่อยากแต่งเพิ่มเนี่ย ปรึกษาผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแต่งให้นะสำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งรถนะ โอเค
Have it any other way. If we're knocked out, I go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to toe, we're always on the ropes. Worse or better, we can't stop, we can't stop. 'Cause together we're better off, and we can't. Better off, better off, better off. I am crooked, you're clean cut. I'm wide-eyed, your eyes are shut.
นี่นะครับผมก็ อย่างที่ผมบอกนะมีคู่มือเออ <laughs> มี book service นะครับผมมีคู่มือการใช้รถนะแล้วก็นี่การถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะนะครับผมนี่ ก็ระยะต่อไปน่าจะ เก้าหมื่นเก้าพัน เห็นไหมผมบอกรถยังไม่ถึงแสนเลยนะไมล์น้อยมากเลยนะ เก้าหมื่น กว่าโลเองเห็นไหมอันนี้คือระยะต่อไปที่เราต้องไปเปลี่ยนนะครับผม เดือนมิถุนาอ่า ถ้ารถยังไม่ไปซะก่อนนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดู หน้าห้องเครื่องกันนะครับผมว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค อันนี้ก็จะมีการเช็ดทำความสะอาดไปเล็กน้อยนะครับผมสำหรับด้านหน้าห้องเครื่องนะ รถคันนี้ไม่ชนนะครับผมไม่เคยชนนะไม่เคยเปิดนะหัวน็อตยังไม่ได้ขันเลยเห็นไหมหัวน็อตยังไม่ได้ขันเลย ส่วนในพวกนี้ ก็จะเป็น เนี่ย ที่ลอกที่ร่อนเนี่ยอันนี้ไม่ได้ชนรถไม่ได้โดนมานะอันนี้คือการเวลาของมันนะครับผมคือรถเจ็ดปีแล้วพวกอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะแลกเกอร์แลกเกอร์ที่เขาเคลือบมาให้อะที่ว่ามันจะได้ไม่ขูดสีกับไอตัวหัวยางเนี่ยมันก็จะเริ่มเสื่อมแล้วนะครับผม
ฝั่งนี้ไม่เป็น
นี่นี่เห็นไหมเป็นเหมือนกันเป็นสองฝั่งเลย เพราะว่ามันเป็นตัวซับตัวซับของไอหัวยางมัน ก็เวลาปิดลงมามันก็จะกระแทกหน่อยนะครับผมกับหัวยางนะมันก็จะมีแตกบ้างมีร่อนบ้างนะครับผมคราบแลกเกอร์ไอพวกแลกเกอร์พวกสีนะ อันนี้เป็นฝาเดิมนะครับผมฝากระโปรงเดิม นี่จีเข้านี่ โตโยต้ายังปั๊มไว้อยู่เลย โอเค
ข้างหนึ่งก็ได้
นี่ คานอย่างเดิมครับผมสลักเลขยังอยู่นะครับผม สลักเลขยังอยู่ใครชอบแทงหวยก็ไปแทงได้นะครับผม สลักเลขยังอยู่นะนี่เห็นไหม ตามจุดตามวงอะไรว้าวที่เขาทำมานะมันยังอยู่เหมือนเดิม นี่ แผ่นป้ายเพจยังอยู่นะป้ายบาร์โค้ดยังอยู่ นี่แผ่นเพจก็มี นี่สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับผมคันนี้ผมบอกเลย แล้วก็แบตคันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อธันวา ปีหกสามก็สองเดือนสามเดือนเองไอ้เลขข้างหน้าผมมองไม่เห็นว่าเลขอะไรนี่เขาเขียนมาให้ก็จะมีเดือนธันวานะครับผมปีหกสามเพิ่งเปลี่ยนมานะแบต
ดำแล้ว
น้ำมัน power นะครับผม เริ่มดำแล้วนี่
หรือว่าเป็นสีดีเพราะดีเซล
ดีเซลอ่ะดีเซลอ่ะที่ผมถามช่างมานะเขาบอกว่าพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรของเขาเนี่ย มันจะสีออกโทนดำอยู่แล้วนะครับผมมันไม่ได้แบบออกน้ำตาลใสเหมือนแบบเครื่องเบนซินนะ เห็นไหม นี่ โอเค น้ำมันเครื่องเริ่มดำแล้วนะ ผมจะลองไปถามช่างเขาดูแต่ช่างเขาบอกผมมาอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่าพวกเครื่องเบนซินอ่ะพวกน้ำมันของเขาอ่ะส่วนมากมันจะออกเป็นโทนสีดำ จะไม่ใช่โทนใสนะครับผมเหมือนเครื่องเบนซินนี่ เบรก นี่ ยังใสอยู่เลย เห็นไหม เห็นไหมเพิ่งเปลี่ยนมาโอเคก็ โซนหน้าเครื่องโซนหน้าเครื่องผมก็จะดูก็มีเมื่อกี้นะที่ผมยังคาใจอยู่ก็คือน้ำมันเครื่องนะครับผมแล้วก็เป็นน้ำมันตัวน้ำมัน power นะเดี๋ยวผมจะลองไปถามช่างให้ว่าของเขาเป็นสีนี้หรือเปล่าแต่ถ้าไอตัวน้ำมันเครื่องผมดูแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดีกว่าเพราะว่าอันนี้ความคิดส่วนตัวผมคือมันเริ่มดำแล้วมันดำแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้โอเค ตอนหน้าเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไป ดูภายในกันดีกว่าว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับผมเสริมเบาะไหมเสริมฟองน้ำไหมนะครับผม พ่นภายในหรือเปล่านะครับ อ่ะ โอเคก็ที่ผมดูนะจะมีเสริมนะครับผมฟองน้ำนะทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็พวกรอยตรงรอยแตกนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะซ่อมให้นะพ่นสีไปทับไปได้เลย พวกรอยแตกอะไรพวกนี้ก็จะเบาลงนะครับผม โอเค อันนี้สภาพเห็นเบาะดำเนี่ยยังไม่ได้ฟอกนะครับผมคือเดิมๆนะสภาพแบบเพิ่งได้มาแล้วก็เอามารีวิวให้ดูเลยนะครับผม <coughs> ฮะ คอนโซลด้านหน้าคอนโซลด้านหน้า คอนโซลด้านหน้าสวยนะครับผมไม่มีไม่มีแผลนะคอนโซลด้านหน้าไม่มีแผลอันนี้เป็นจอสัมผัส โอเค แล้วก็ เป็นจอสัมผัสนะครับผมมี memory card ให้มี เอส ดี card ให้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังโอเค ด้านหลังไม่ค่อยมีคนได้นั่งไม่ค่อยจะมีคนนั่งนะครับผมเบาะยังแน่นอยู่นะ เดี๋ยวเราจะฟอกเบาะกัน โอเคอาจจะดูดำๆหน่อยตอนนี้ เป็นเบาะสามตอน โอเคบอกสามตอน ไป ผมนั่งแถวสองให้ดู นั่งได้นะนั่งได้เออ ใครมีลูกหลานญาติเยอะนี่ก็ผมบอกเลยว่า รถครอบครัวคันนี้เหมาะนะครับผม แล้วก็แอร์ของเขาเป็นแอร์สามตอนนะนี่มี หนึ่งเลยด้านหน้านี่ด้านที่สองช่วงคอนโซลตรงกลางนะครับผมช่วงตัวกลางรถนะ แล้วก็นี่ด้านท้ายด้านท้ายมีเหมือนกันเป็นแอร์สามตอนไม่ต้องห่วงคันนี้แอร์เย็นทั่วคันแน่นอนนะครับผม มีแอร์สามตอนมาให้นะ ที่เก็บขวดน้ำอ่ะขวดน้ำยังอยู่เลย
บอก
สองฝั่ง ฮะ
เบาะแน่นนะ
แน่นครับแน่น ส่วนมากอะผมที่ผมเห็นนะช่วงหลังเนี่ยอาจไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีคนนั่งหรอกเพราะว่า มันค่อนข้างจะเข้าออกลำบากอะ ค่อนข้างจะเข้าออกลำบากหน่อยเพราะส่วนมากก็ที่ผมเห็นนะก็ จะพับขึ้นแล้วก็เก็บของได้อยู่ โอ้ย อืม
หนักเท่าไหร่
มากผมวะร้อยกว่าโลครับผม
ได้อยู่
<laughs> นั่งได้อยู่นะนั่งได้อยู่ จริงๆก็ถ้านั่งข้างหลังอ่ะผมว่านั่งคนเดียวแล้วก็นอนดีกว่าสบายกว่า <laughs> นั่งคนเดียวแล้วก็นอนไปเลยเพราะว่าแอร์ข้างหลังก็มีใช่ไหม อ่ะ ปึ๊บ โอเค ก็ต่อไปก็จะเป็นด้านท้ายนะครับผมก็อุปกรณ์ติดรถต่างๆนะว่ายังมีครบหรือเปล่า โอเคยางอะไหล่มีนะครับผมยางอะไหล่มียังไม่ได้ใช้เลย ยางอะไหล่ยังไม่ได้ใช้เลย แล้วก็อุปกรณ์ติดรถนะครับผม เออ ไป มาอุปกรณ์ติดรถนะครับผม แม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อครบนะ นี่ อันนี้เป็นพื้นเปล่าๆครับผม ข้างล่างมีพรมนะครับผม พรมทั้งคันคันนี้ โอเคอุปกรณ์พร้อม
มีเนปะ
ของติดรถ
มีเนมีเนดิ
ฮะ คันนี้มี navigator นะครับผมเป็นตัวขับสี่มี navigator นะคันนี้ มาเดี๋ยวเราไปดู option ภายในนะครับผมว่าเขาให้อะไรมากันบ้างนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันด้วย
เขาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปลองขับ
เดี๋ยวผมจะพาไปลองขับด้วยนะครับผมคันนี้นี่ เห็นไหมมีขับสี่ด้วยแต่ เป็นเกียร์กระปุกนะครับผม ต้องโยกเองนะ
เดี๋ยวขอใช้
ฮะ
เอาเสียงเครื่องก่อนนะ
โอเคนะครับผมเสียงเครื่องโอเค อันนี้เดี๋ยวผมห้อยคืนที่เขาไปก่อน <laughs> โอเค
สอนขับสี่ดิ
นี่ ก็เห็นตามนี่ไหมก็โยกขึ้นมานะครับผมแล้วก็ดันมาด้านนี้นะ ด้านขวาแล้วก็ดันขึ้นไป นี่เห็นไหมตัวขับสี่ก็จะขึ้นมาละ แต่ขับสี่การถลายของเขาจะไม่ทำงานนะครับผมเพราะว่าของเขาเป็นตัวขับเคลื่อนทั้งสี่ล้อนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้การถลายนะ โอเคยกกลับ ยกกลับก็ง่ายครับผมนี่ ดึงตามลงมาเลยเห็นไหมดึงตามลงมาตรงนี้เลยเยอะนิดนึงแล้วก็กดลงเลย ง่าย เฟี้ยวเฟี้ยว โอเค นี่ ไมล์ของเราบอกแล้วน้อยมากๆนะสำหรับรถเจ็ดปี เก้าหมื่นสองพัน เองตอนนี้ เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหก กิโลนะครับผม หน้านี้ก็จะเป็นจอสัมผัสนะครับผมนี่ มีเนนะครับผม นี่มีเสียงด้วยเห็นไหมมีเนนะคันนี้มีเน มีเนมี map มี audio นะครับผมเมนูให้อะไรมาบ้างตัวนี้ต่อบลูทูธได้นะครับผม รถคันนี้ เครื่องเสียงคันนี้ต่อบลูทูธได้นะ มี เอฟ เอ็ม มี เอ เอ็ม นะครับผมแล้วก็เล่นแผ่นได้ นี่ มีจอกลางมาให้ด้วยนะครับผม ดูหนังไหม ไปดูหนังกันดีกว่า ไม่ทำแล้วการงานการเนี่ยไป อ่าแผ่นมาแล้วหนังมาแล้ว จอหลัง ติดไหมครับ นี่จอหลังติดนะ
เปิดเสียงดิ
โอ้โหไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นหรอก
จริงๆผมว่าจอหลังน่าจะมีไหม ผมกดไม่มีเหรอ
รูดบัตร เอ็ม เจ เพื่อรับสิทธิพิเศษเลือก
ไม่มีอ่ะ
ซื้อจอติดเพิ่ม
ที่นั่งด้วยนะ เลือกวิธีการจ่ายเงิน
อืมเป็นจอเพิ่มมานี่มีไฟมีไฟโอเค
เครดิตแล้วรับส่วนลดไปเลย แค่เลือก รูด รับ
โอเค เฮ้ มีหนงมีหนังดูพร้อมนะจอหลังมีนั่งสบายแอร์เปิดแอร์เปิดแอร์ โอเคเดี๋ยวผมเปิดเดียวให้อ้าว เห็นไหม
สบายแล้ว
เย็นเย็นผมบอกเลย แอร์สามตอน ตัวนี้มาก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับผมแล้วก็มี cruise control นะนี่อยู่นี่เห็นไหม นี่ cruise control ติดอยู่กับพวงมาลัยนะครับผม
เสียงก็ดี
โอเค
ใช้ได้หมดอะ
นี่ใช้ได้หมดใช้ได้หมดนี่เพิ่มเสียงเพิ่มเสียงเพิ่มเสียง โหมดกดโหมดได้นะ เปลี่ยนวิทยุแล้ว เอ เอ็ม บลูทูธไม่มีครับไม่ต่อ
ให้เท่าไหร่สภาพ
ฮะ
ให้เท่าไหร่
สภาพเหรอ สูงนะคันนี้ผมให้มาสูงเลยเก็บสีน้อยมากผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ จริงๆสภาพสวยสภาพสวยมากเลย คือลูกค้าเขาเอามาขายนะครับผมคันนี้เราไม่ได้ได้มาจากที่ไหนเลยลูกค้าเขามาขายเมื่อวานนี้เอง แล้วไมล์ก็ยังน้อยอยู่เลยเก้าหมื่นเองอะรถเจ็ดปีแล้วอะ มีอะไรเล่นอีกบ้างจุดบุหรี่มีนะครับผม
เดี๋ยวไปลองขับดู
<laughs> ไปเดี๋ยวผมพาไปลองขับกันนะ เดี๋ยวผมพาไปลองขับกันไป ก็สักรอบหนึ่ง ก็ เดี๋ยวจะลองเหยียบใส่ลูกระนาดสักหน่อยนะว่าช่วงล่างจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะช่วงล่างช่วงล่างนิ่มนะครับผมไม่มีเสียงนะ โอ้ขับสบายมากเลย ไม่หนักนะพวงมาลัยไม่หนัก พวงมาลัยไม่หนักนะคืนได้นะ นิ่มมากแล้วก็เวลาเลี้ยวพวงมาลัยคืนนะครับผม รถในซอยก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อยขับนิ่มนะขับสบายโอ้ผมบอกเลยลูกค้าถามมาเยอะมากนะครับผมสำหรับ Fortuner นะรถแนวนี้นะ แนวครอบครัวแบบคันใหญ่อย่างเงี้ยแบบกึ่งกึ่งกระบะด้วยขนของขนอะไรได้เยอะนะ คนก็นั่งได้ตั้งหลายที่เห็นไหม ที่เก็บของก็กว้าง ยางไม่ดังไม่หอนนะครับผมไม่แข็งนะยาง เออผมลืมบอกเลยจริงคันนี้ยางเป็นของปีสิบเจ็ดนะปีสิบเจ็ดขอบสิบเจ็ดนะครับผม ขับมาขนาดนี้ยางยังไม่แบบไม่ไม่หอนนะ ไม่แข็งด้วยก็คือยังใช้ได้อยู่อะดอกยงดอกยางยังอยู่ครบนะดอกยางยังมีอยู่ อืม ก็ นิ่มเอาง่ายๆช่วงล่างนิ่ม ช่วงล่างนิ่มพวงมาลัยไม่หนักนะ ก็เวลาขับพวกนี้คันใหญ่ๆ หลายคนก็ที่ไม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 ่ค่อยได้ขับรถคันใหญ่ใช่ไหมก็อาจจะกลัวว่าเออแบบรถคันใหญ่ๆอย่างนี้พวงมาลัยหนักอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหม จริงๆมันไม่ใช่นะผมสำหรับคันนี้ผมบอกพวงมาลัยเบามากนะ แบบหมุนหมุนสบายเลย แล้วข้างหน้านี่เขาจะไปไหนกันเนี่ย
เขาบอกว่าขับไกลๆแล้วเหนื่อย
อืมไม่นะผมว่า ไม่เหนื่อยนะจริงๆก็อยู่ที่การนั่งอะไรของเราด้วยหรือเปล่าลองแบบปรับวงปรับเบาะนั่งให้มันสบายตัวคือแบบเอาให้มันเหยียดตรงๆอ่ะให้มันเหยียดตรงๆตึงๆอ่ะไม่แบบไปหย่อนไปห่ออย่างเงี้ยมันก็เมื่อยไปนะ อืม
วิ่งไหม
รถก็วิ่งอยู่นะแต่มันก็ด้วยตัวรถมันอ่ะมันอาจจะแบบถ้าเหยียบไปถึงร้อยมันก็จะใช้เวลาสักพักอ่ะไม่ได้ว่าแบบจะเหยียบแล้วก็ไปเลยไปเลยนะ จะมีฝืดๆนิดนึง ไปเดี๋ยวผม ขอไว้ข้างทางอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับสี่ดีกว่า
ต้องจอดอ่ะ
ต้องจอดครับ
นี่แหละ
เวลาเนี่ยไอตัวพวกนี้เวลาจะอันนี้ผมไม่รู้นะคืออันนี้คือคำแนะนำนะเวลาจะเปลี่ยนแบบไปขับสองขับสี่อย่างเงี้ยหรือจะเปลี่ยนกลับมาขับสองอ่ะพยายามจอดรถก่อนนะครับผมเพื่อที่จะแบบถนอมเกียร์นะไม่ให้เกียร์มันพังนะ ถนอมเกียร์มันเป็นการมันมันเป็นวิธีดูแลรักษาของเรานะครับผมที่แบบ พื้นๆอ่ะก็น่าจะเข้าใจกันทุกคนนะ
ขึ้นเขาจอด
ใช่ ก็ก่อนทางจะขึ้นเขาเงี้ยเหยียบเหยียบเบรกก็ได้เหยียบเบรกใช่ไหมเหยียบเบรกคือรถมันจอดสนิทอ่ะ เข้าไปเกียร์ P นะเข้าไปเกียร์ P อ่าแล้วก็ค่อยเปลี่ยนมาขับนะอันนี้คือวิธีการดูแลรักษาเกียร์นะครับผมที่ไม่ให้เกียร์มันพังไวนะก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาลองอ่าเดี๋ยวเอารายละเอียดของหัวเกียร์ก่อนดีกว่าหัวเกียร์นะนี่ มันจะมีเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนพวกเกียร์กระปุกเลยมี N นะมีว่างนะมี High มี High Low มี Low อะไรพวกนี้นะก็สำหรับถ้าขึ้นไป แอล แอล นะถ้าขึ้นไปเนี่ยดันขึ้นไปอย่างเนี้ย แอล แอล อ่ะมันก็จะเอาไปใช้สำหรับเอ่อขึ้นเขานะครับผมหรือว่ารถติดลมอะไรเงี้ยคือมันจะใช้แบบช่วงรอบต้นอ่ะช่วงรอบต้นๆมากกว่านะครับผมก็ พอโยกลงมาก็จะเป็นเกียร์ว่างนะแล้วเราก็ขยับมาอ่ะ ก็จะเป็น High นะครับผมเห็นไหม
ยังไงขับสี่เหรอ
ใช่ครับผม High นี่คือขับสี่แล้วนะเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือขับสี่แล้วถ้าถ้าเอ่อใครซื้อไปอยากจะแค่ขับสองก็โยกขึ้นมานะครับผมแล้วก็ปลดให้มันเป็น N นะอันนี้ก็คือขับสองนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ เดี๋ยวไปขับสองก่อนดีกว่า มันต้องเป็น High Low ไปต้องเป็น เอช แอล ขับสองอ่ะเพราะว่ามันมันเป็นเกียร์ว่างเหมือนกัน มันเป็นเกียร์ว่างเหมือนกัน
เออนั่นแหละ
แป๊บนึงรถเยอะเหลือเกิน อันนี้จะเป็นขับสองนะครับผม ไป ก็เดี๋ยวมา พูดถึง feel ขับสองขับสี่กันดีกว่า ว่า feel จะยังไงนะ รถติดอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น feel ขับสองนะช่วงเหยียบก็ อ่าจะเวลาเร่งอ่ะเวลาเร่งลงไปใช่ไหมมันก็จะรอบมันก็จะช้าหน่อยนะครับผม มันก็จะแบบ ไม่หวือเหมือนแบบพวกขับสี่นะตอนขับสี่ ไม่หวือเหมือนตอนขับสี่นะที่ผมลองขับอ่ะ โอเครอบ รอบก็จะช้าๆหน่อย แต่เงี้ยเปลี่ยนขับสี่ได้เลยนะ โอเคไปลองขับสี่กัน
ขับสี่ high high
ใช่ขับสี่เป็นไฮเลย โอเคนะรถวิ่ง
ถ้าขับสองจะเป็น high low ขับสี่จะเป็น high high
อืม แต่ถ้าขึ้นเขาอะโลโล
ถามว่าเป็น low low ขับสี่ four wheel low low
โอเค
ไงแตกต่างไหม
ช่วงเร่งแตกต่างนะครับผมถ้าถ้าเป็นตัวขับสองอ่ะมันจะเร่งขึ้นช้าหน่อยแต่ถ้าเป็นตัวขับสี่ก็คือจะเหยียบแล้วก็จะพุ่งเลย นะ เหยียบแล้วก็พุ่ง โอเค ได้เวลากลับเต็นท์กันแล้ว คือระหว่างขับสองขับสี่ช่วงช่วงเหยียบมันต่างกันอยู่แล้วแล้วก็ไอตัว โลโลเหมือนกันนะไอตัวไอ ที่แบบใช้เวลาตกหล่มลงโคลนหรือว่าขึ้นเขาเนี่ยคือช่วงมันก็จะต่างอยู่แล้วไอตัว แอล แอล เนี่ย แอล แอล นี่ก็จะ ยังไงอ่ะคือช่วงเหยียบอ่ะเวลาของเขาอ่ะเหยียบมันก็จะพุ่งกว่านะครับผม รถมันจะพุ่งกว่านะ ก็ถ้ามาเป็น อ่า high low นะถ้าเป็น high low ก็จะมีช่วงฝืด ช่วงฝืดอยู่นะ
High low ขับสองธรรมดา
ใช่ครับขับสองกำลังก็จะมีแบบช่วงฝืดหน่อย
ขับสี่ก็คือ high high
ใช่ถ้าเป็นตัวถ้าเป็นตัวขับสี่เลยนี่ก็คือรถพุ่งอ่ะ ไป เดี๋ยวก็นี้ก็ขอขับกลับเต็นท์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่เต็นท์นะโอเคครับผมก็ มาถึงเต็นท์เรียบร้อยนะครับไปลองขับมาเมื่อกี้ ก็มีข้อแตกต่างนะครับผมขับสี่ขับสองยังไงยังไงนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมทางเรานะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะขอบคุณครับ